วิดีโอที่ท่านได้รับชมต่อไปนี้เป็นเทปเก่าที่นำมารีรัน วัตถุมงคลบางรายการอาจมีการปรับราคา หรืออาจไม่มีให้เช่าบูชาแล้ว สำหรับท่านใดที่สนใจวัตถุมงคล สามารถติดต่อสอบถามได้ทางเพจที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้
พี่ตังมาแล้ว รอติดตามได้เลยนะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
สวัสดีครับผมก๊อฟมันตสยามครับ
สวัสดีค่ะ เป่ามีตังค่ะ
ครับก็กลับมาพบกับรายการมันตสยามเช่นเดิมครับ
จ้ะ
ต้องบอกก่อนว่าช่วงนี้น้องเป่าโควิดของเราก็ยังไม่สางซา
โอ้โหเยอะมาก
ยังน่ากลัวมากนะครับแล้วก็วันนี้เรารู้สึกว่าสายพันธุ์อินเดียเข้ามาเมืองไทยแล้วจะเจอและคนแรกนะครับก็อยากให้สมาชิกเนี่ยดูแลตัวเองนะครับแล้วก็
ใช่แล้ว รุนแรงกว่าเดิมด้วย ใช่แล้ว อย่าประมาท
วัตถุอย่าประมาทถึงจะมีวัตถุมงคลที่ขลังของอาจารย์แขกก็อย่าประมาทนะครับ
จริง ใช่ค่ะ
เราไม่เจอแคล้วคลาดดีที่สุดอย่างที่อาจารย์พูดอย่าให้เจอเลยดีที่สุดแล้วก็ต้องบอกก่อนว่าวัตถุมงคลในวันเนี้ย
ค่ะ จ้ะ
ต้องบอกก่อนว่าเป็นดับต้นๆของมาตาสยาม
อืมนึกถึงมันตาสยามก็นึกถึงอันนี้แหละ
อ่าใช่ใช่จะบอกว่าใบ้นิดนึงแค่รูปหล่ออย่างขนาดนี้
ถูกต้อง
แล้วถ้าเป็นฮูมันจะขนาดไหน
ใช่ คิดอะไรไม่ออกนึกถึงมันแหละอ่า
อ่าโอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับเราไปพบกับอาจารย์แขกรีสอร์ทกันได้เลยครับสวัสดีครับอาจารย์
จ้ะ สวัสดีค่ะอาจารย์แขกค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการมันตสยามครับวันนี้เราก็ได้กลับมาพบกับบรรยากาศของรายการมันตสยามอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
วันนี้เราก็พูดถึงสถานการณ์ทั่วไปเนี่ยก็อย่างที่ สินแสก๊อฟบอกต้องเรียกสินแสแล้วตอนนี้โอ้โหเขาทำนายแบบทันแบบตาเห็นเลยแต่ถ้าภาษาดรธีระก็องค์ลงองค์ลง
องค์ลง
โอ้โห
องค์ลงเชียงเทพไปเรียบร้อย
อ่าองค์ลง คือจริงๆเนี่ยระบบวิชาฮวงจุ้ยเต๋าเหมาซานเนี่ยถ้าคิดถูกระบบมันจะเหมือนกับใช้สมองได้สองข้างคนทั่วไปก็ใช้สมองได้ข้างเดียวแต่ว่าคนที่ผ่านการเรียนระบบปัวหยี่เต๋าเหมาซานเนี่ยมันจะใช้สมองได้สองข้าง
อืม ครับ
มันก็เลยเปรียบเสมือนกับบางทีเหมือนมีเทพลงมีองค์จริงๆไม่ใช่
อืม
มันเป็นการประมวลผลที่เป็นภาพเป็นภาพมากกว่า
ครับ
อ่าอันนี้สถานการณ์ทั่วไปของบ้านเมืองเราประเทศไทยตอนนี้ก็ต้องว่ากันด้วยเรื่องโควิด สิบเก้า นี่แหละ
ใช่
อ่าตอนนี้มันมันเลยสิบเก้ามาแล้วมันเลยมาจนเนี่ยยี่สิบเอ็ดแล้วสองพันยี่สิบเอ็ดแล้วอืมมันก็จะเลยไปอีกสักพักใหญ่ๆคือสถานการณ์ตอนนี้กับเชื้อไวรัสอย่างที่เราเคยบอกในหลายๆหลายๆครั้งหลายๆหนไปแล้ว
ใช่ ยี่สิบเอ็ดแล้ว ครับ
กล้าพูดว่าอาจารย์แขกเนี่ยเป็นคนแรกเลยที่ทำนายเกี่ยวกับเชื้อไวรัส
ใช่
นะระดับโลกนะไม่ใช่ระดับประเทศไทยนะ
ใช่ ใช่ ใช่
เราบอกได้ว่ามันจะมีปัญหากันทั้งโลกมาจากเส้นพลังงานของอ่าวิชาการคำนวณดวงดาวของเหมาซาน
ครับ
มันก็จะมีผลรวมถึงพลังงานวิญญาณในระบบวิชาฮวงจุ้ยเหมาซาน
ครับ
มันก็จะส่งผลเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยเราต้องเอาตัวเราเองให้รอดให้ได้ อ่า ส่วนสมาชิกเนี่ยก็มี inbox มาผมอยากจะมารังสิตมากเลยแต่ว่าเห็นทางรายการประกาศว่า เป็นไปได้อย่ามาคือที่จริงอ่ะ มันก็มาได้นะมามาในช่วงที่เขาไม่เคอร์ฟิวอ่ะ
อืมใช่ใช่ใช่
มันก็มาได้แต่การเข้ามาก็ วัดอุณหภูมิอย่างที่มี เครื่องมือเครื่องไม้เครื่องมือไว้
เครื่อง
ค่ะ
ให้อยู่แล้ว
ใช่ใช่
ล้างมือวัดอุณหภูมิใส่แมสอะไรเงี้ยแต่เวลาเดินไอ้เข้ามาในร้านเนี่ยทางมันตะไม่กลัวหรอก
อืม
แต่กลัวว่าในขณะที่พวกสมาชิกเราเดินทางมานี่มากกว่า
เดินทาง ใช่ ใช่
ถ้ามารถโดยสารประจำทางเนี่ยโหตอนนี้อันตรายมาก
อันตรายจริง
ถ้ามารถส่วนตัวนี่ก็โอเคก็ ไม่เป็นไรก็ยังก็ยังเสี่ยงน้อย
ส่วนดับหนึ่ง ใช่ใช่ครับอาจารย์
เสี่ยงแหละแต่มันก็ยังเสี่ยงน้อย
ครับ
ถ้าถามว่าปัจจุบันรายการมาตาสยามเนี่ยไอ้มาตาสยามรังสิตมีสมาชิกมาไหมมาเรื่อยๆเลย
มาดี
เดินทางมาทั้งรถยนต์ส่วนตัวรถประจำทาง
อ่าใช่
ส่วนสมาชิกที่เดินทางกับรถประจำทางเนี่ยเราก็ได้เตือนเตือนว่าอย่าประมาทอ่าอย่าประมาทเวลาเรา
อย่ามาเลย <laughs> มันเสี่ยง
ขึ้นรถประจำทาง ที่เขาบอกว่าพยายามอย่านั่งให้ยืนคือไม่ว่าจะนั่งหรือยืนมันก็มีผลหมดแหละ
ต้อง
อืม
อ่ามันก็ต้องพกเจลล้างมือพกอะไรแบบ
สุดยอดอ่ะอืม
เยอะนิดนึงอ่าแต่ถามว่าทางอาจารย์แขกเนี่ยตอนนี้เป็นยังไงกับโควิด คืออย่างที่บอกเราไม่ได้ประมาท ตอนนี้ใช้ครบเครื่องแล้วก็คือทั้งวิทยาศาสตร์อ่าใช้ทั้งไสยศาสตร์
ไสยศาสตร์
ดาราศาสตร์
โหราศาสตร์ดาราศาสตร์เนี่ยจนจะเป็นประสาท
ดาราศาสตร์
ประวัติศาสตร์
ละอ่าก็คืออย่างที่เราพูดเล่นๆกับหลายๆคนว่าเนี่ยจนมันจะเป็นประสาทกันไปหมดทั้งประเทศแล้ว
<laughs> อืม
แต่ยังดวงดีก็คือว่าเราเนี่ยในสมาชิกเราเนี่ยมีคุณหมอนะหมอนัท ที่อยู่
ใช่
มหาชัย
ค่ะ
ใช่ครับ
แกเปิดคลินิกแล้วก็ ก่อนเมื่อตอนมหาชัยระบาดหมอนัทอยู่กลางวงเลยก็คือกลางวงระบาด
ใช่ ไข่แดงเลยครับอาจารย์
อ่าไข่แดงเลยแล้วก็ยังเป็นคลินิกด้วยแล้วก็ยังมีพวก พวกลูกค้าเขาอะที่เป็นคนที่เคยมาใช้
อืม บริการ
บริการคลินิกเขาแล้วก็มาตรวจโคมารักษาตามอาการโรคต่างๆเนี่ย
ครับ ครับ
จน เขาก็มียา ตัวหนึ่งเนี่ยที่เอาไว้ป้องกัน โรคระบาดคือไม่โรคระบาดหรอกคือเอาไว้ป้องกันไวรัสได้
ครับ
เราก็ทางทางบ้าน ทางร้านมัตสยามก็ได้รับความอนุเคราะห์มาจากหมอนัทแหละหมอนัทก็เอามาให้อะไรเงี้ย ในราคาที่ไม่เดือดร้อนมากนะ
อืม
ใครมามาตัดสยามเจอใจแขกจานแขกยุ้ยเอากลับไปหมดอ่ะ
ใช่ถูกต้อง
อืม
เพราะว่ามันก็ มีคนเอาเอาไปใช้เนี่ยเห็นผลทุกคนก็คือเห็นผลทั้งพอเป็นแล้วใช้ก็ดีขึ้น
อืม อืม
อ่าที่เห็นเห็นก็คือเป็นหวัดเป็นอะไรเนี่ยเห็นเห็นผลชัดเจนเลย มันก็ตรงกับไวรัสอันนี้คือการป้องกันในระดับหนึ่งของมาตรสยาม
ครับ
อ่าแต่ถ้าเป็นสมาชิกทั่วไปเนี่ยเราก็อยากจะ แนะนำว่า ศึกษาเยอะๆเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า ในเรื่องของวิทยาศาสตร์ในเรื่องยาป้องกันยาสมุนไพร คือก่อนหน้านี้ประเทศไทยบอกแล้วว่า ออกมาพูดเรื่องฟ้าทลายโจรกันโควิดได้แล้วเขาบอกตั้งแต่แรกๆแล้ว ฟ้าทลายโจรกันคนทุกวันนี้เขาบอกว่า ฟ้าทลายโจรนี่มีสรรพคุณไม่แพ้ยาต้านโควิดเลย
อืมใช่
ที่ใช้ซึ่งเราจะเห็นว่าใน Facebook เนี่ยถ้าเราพูดถึงเราโพสอะไรถึงฟ้าทลายโจรเนี่ยมันจะค่อนข้างปิดกั้น
ค่ะ
อืม
อ่าเพราะว่ามันเราก็งงๆมึงจะปิดกั้นทำไมก็ไม่รู้เหมือนกัน อ่าแล้วก็ตอนนี้นี่กระชายขาวอย่างที่เราบอกไปว่า
<laughs> อ่าใช่เดี๋ยวอาจารย์พูดก่อน
อ่าให้มหาวิทยาลัยมหิดลไปวิจัยแล้วตอนนี้ก็มาใช้กันอย่างแพร่หลาย
ใช่
อ่าก็คือกระชายขาวมีพุทธมีสรรพคุณทางยา รุนแรงอ่าพอๆอ่าพอๆกับยาต้านไวรัสระดับระดับหนึ่งเลย
อืม
ส่วนใครที่เป็นแล้วเนี่ยไอ้มียาอีกชนิดหนึ่งก็คือต้นลูกใต้ใบ
ต้นลูกใต้ใบ
อ่านั่นแหละต้นลูกใต้ใบเนี่ยมาต้มกิน สมัยก่อนนี่คือคนเป็นมาลาเรียกินเนี่ยยังหายเลย
ค่ะ
อืม
อ่ามันถึงขั้นขึ้นสมองบางคนก็ยังหาย อ่าในแพทย์แผนไทยโบราณเขาก็ใช้ยาสูตรประมาณพวกนี้แหละ
ครับ
ในการใช้อันนี้คือว่าเรื่องชีวิตประจำวันกับโควิด อ่า อย่าประมาทนะอย่าประมาทกับมันอะไรมันก็เกิดขึ้นได้อย่าประมาทการการไม่ประมาทมีสติคือดีที่สุด หูประจำวันนี้คือวัตถุมงคลประจำวันนี้ก็คือฮูเทวอาจารย์
ค่ะ
หรือฮูโจซือหลี่ทงปิ่ง ซึ่งถ้าใครอยู่ในมันตัดสยามจะรู้เลยว่า โจซือเนี่ย สุงเอียงโจซือหลี่ทงปิ่นหรือโป้ยเซียนโจซือเนี่ย ของมันตัดสยามเนี่ย ที่สุดแล้ว ที่สุดจริงๆถึงคำมีคำพูดที่ว่าคิดอะไรไม่ออกบอกโจซือกันเลย
ใช่ใช่ใช่
สำหรับสมาชิกรายการมันตัดสยาม
ใช่นี่อันนี้คำพูดที่ของสมาชิกนะไม่ได้ของอาจารย์แขก
ใช่ แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยแค่รูปหล่อ
ใช่
ธรรมดา
ค่ะ
ก็คือเป็นรูปหล่อที่ยังไม่ใช่ฮูด้วยซ้ำไป
ใช่ ใช่ออกสองรุ่น
แต่ พุทธคุณนี่แบบโอ้โห
โอ้โห
ก็ยังไปใช้กัน ลูกสอบ
อ่า
ใช่
บางคนนี่ลูกไปอ่านหนังสือสอบติดโอเน็ต
อ่าใช่
บางคนไปสอบแข็งรูปลูกอ่านหนังสือสอบติด
ใช่เอ็น
ใช่
โดยเฉพาะเรื่องเรียนเรื่องปัญญาเรื่อง
ติด อืม
อวิธีการเอาตัวรอดต่างๆเนี่ยกับโจซือเนี่ยจะเห็นชัดมาก เรื่องบางเรื่องธุรกิจจะเจ๊งขอโจซือมีทางออกเรื่องบางเรื่องบางคนต้องการหวยแบบเร่งด่วน
อืม
ขอโจซือแกก็ให้นะ
ใช่
ก็คือ
อืม
ได้หมดอะที่ผ่านมานี่คือขออะไรกับโจซือหลี่ทงปิ่นเนี่ยของ
ขอได้ทุกอย่าง
อืม
รายการมาตัดสยามนี่บอกเลยว่ายังไม่เคยเห็นใครไม่ได้นะ
ครับ
ใช้คำได้เลยว่ายังไม่เคยเห็นใครไม่ได้
ใช่
และทุกคนเนี่ยเรียกร้องฮูโป้ยเซียนโจซือมากโดยเฉพาะหลี่ทงปิ่นแต่ที่ผ่านมาไม่มี
อืม ค่ะ
ได้แค่เสียงขาเหล็กไป
อืม
ใช่ใช่
ได้หางจ้างหลีไปแต่หลี่ทงปิ่นไม่เคยให้ออกเลย
หางจ้างหลี ค่ะ
เราก็เลย พยายามพอสถานการณ์โควิดปัจจุบันเนี่ย เราก็เลยพยายามขอเข้าไปขอขอขอเข้าไปว่าเอ่อขอเถอะอย่าได้ฮูโจโจซือเพราะว่าด้วยเทพโจซือเนี่ยด้วยพลังงานปีนี้กับปีหน้าเนี่ย ท่านเป็นเทพที่มีพลังงานคุมชัยภูมิ โดยเฉพาะที่อยู่อาศัยหรือสิ่งมีชีวิตเนี่ย ค่อนข้างเห็นผลรุนแรง
อืม
ไม่ว่าจะติดบ้านหรือติดตัวเนี่ยค่อนข้างเห็นผลรุนแรง เราเคยแนะนำให้คนที่มีปัญหาเรื่องวิบากพุ่งชนทิศทางบ้านเนี่ยโดยการเอาฮูโป้ยเซียนเนี่ยที่เป็นฮูอาวุธธรรมดาแปะหน้าบ้าน
อืม
แต่อันนั้นก็คือเหตุผลที่ได้เนี่ยก็คือมีผู้ที่บังคับกระบี่ก็คือหลี่ทงปิ่น
ครับ
อยู่ในหนึ่งในนั้นมันก็เลยทำให้ฮูนั้นมีประสิทธิภาพรุนแรง
อืม ครับ
หากเราจะบอกว่า ในบรรดาโป้ยเซียนทั้งแปดหลี่ทงปิ่นเป็นสุดยอดไหมบอกเลยว่าหลี่ทงปิ่นคือโป้ยเซียนใช้ได้ทุกองค์แต่หลี่ทงปิ่นเนี่ยเหมือนเป็นเทวอาจารย์ประจำตัวอาจารย์แขกมากกว่า
ถูกต้อง
ครับใช่
ซึ่งสมาชิกขอก็เปรียบเสมือนลูกศิษย์หลานศิษย์ขอช่วย
ใช่
ท่านก็เลยช่วยแบบรวดเร็วและรุนแรง
ครับ
รวมถึงสมาชิกมาตัดสยามเนี่ยพอเห็นฮูโป้ยโจซือนี่นะโอ้โห ตาลุกนี่ตอนนี้คนดูกี่คน
ตาลุก
ร้อยสามสิบเจ็ดค่ะ
ร้อยสามสิบ
อ่านะ ก็ยังมีคนตั้งหน้าตั้งตารอฮูโป้ยเซียกันทั้งนั้นอ่ะ
อืม
อืม
มันก็เลยกลายเป็นว่า เอาเลยเมื่อในเมื่อสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ เราก็เลยเอาออกฮูโจซือแล้วกัน
อ่า
และทุกคนเนี่ยจะรู้ว่าฮูถ้าเป็นโป้ยเซียเนี่ยโจซือเนี่ยรูปหล่อทีแรกแจกฟรีนะรูปหล่อรุ่นหนึ่งครั้งแรกคือแจกฟรีเลย
ใช่ ใช่ใช่ครั้งแรกนะ
อืม
แจกในงานไหว้ครูที่สมุทรปราการแจกฟรี
ใช่ใช่แล้วก็มาจำหน่าย
อ่าบางคนเนี่ยได้ห้าองค์บางคนได้สิบองค์
ค่ะ
บางคนได้ยี่สิบองค์ก็มีห้าสิบองค์ยังมีเลยนะ
ใช่ ใช่
อ่าแล้วก็ภายหลังเอาไปขายแล้วก็บอกแล้วว่าไอ้ชุดที่แจกเนี่ยให้แจกต่อไปนะก็คืออย่าไปเก็บไว้อย่าไปขายให้แจกต่อไป และเราก็ชัดเจนเลยนะแล้วที่เห็นเห็นนะไอ้ชุดรูปหล่อลอยองค์ที่แจกตอนเหมือนกับพีไปวันนั้นอ่ะ มีอยู่คนหนึ่งได้ไปเยอะมากได้ไปยี่สิบองค์
อืม
อ่าแต่เราบอกเราว่าอย่าไปขายนะให้แจกไปเป็นเป็นกุศล
ค่ะ
เพราะว่าวันนี้ได้ฟรีได้ได้ได้ฟรีไปเนี่ยให้แจกและท่านจะช่วยเราเพราะว่าโจซือท่านสั่งมาแบบนั้นแต่ไอคนที่กลับมามาขาย
อืม
ชีวิตมันก็ถอยหลังถอยหลังถอยหลังจนมันขายทุกอย่างในบ้านไปเลยอ่ะ
ก็ขายไงอาจารย์
อ่ามันใช่ไงก็อาจจะเป็นคำนั้นแหละมึงขาย
อืมขายไง
อืม
อ่ามึงก็เลยขายทุกอย่างในบ้านจนบ้านก็ขายอ่ะ
อืม
อ่านั่นแหละแล้วก็ตัวไอ้คนที่ซื้อไปก็ไม่มีผลกระทบอะไรหรอกแต่เหมือนกับว่ามันรับคำแบบที่คำคำสัตย์ไปว่าเราจะไปแจกเพราะท่านให้ไปแจก แต่พอภายหลังมาที่เอามาจำหน่ายเนี่ย หลังจากนั้นมาก็เลยเริ่มจำหน่าย พันห้าวะ รู้สึกองค์ละพันห้าแล้วก็โดดมาห้าพัน โดดมาหมื่นห้า
ใช่
โดดมาสองหมื่นห้า
ครับ
ตอนนี้นี่ใครมีองค์หนึ่งก็คือองค์หลายตังค์นะ
อืม
อ่ามีคนมีคนสมาชิกรายการประดับสยามเนี่ยถ้าเป็นโจซือรุ่นแรกซื้อกันองค์หลายตังค์ อ่านั่นแหละแล้วก็พอมาโจซือรุ่นหนึ่ง โอ้เป็นที่ต้องการของคนสมาชิกรายการประดับสยามจำนวนมาก มีออกมานอกเว็บโดนซื้อหมดใช่โดนซื้อหมดบอกเลยสมาชิกซื้อกันไม่เหลือซื้อหมดอ่ะใครเห็นสมาชิกรายการประดับสยามเห็นรู้เห็นรอยองค์รู้เลยว่าของมันตาก็ซื้อ เคยมีคนซื้อกันแพงถึงองค์ห้าหมื่นห้า ไอ้ผู้ไอ้รอยองค์โจซือรุ่นหนึ่ง เคยขายกันถึงองค์ละห้าหมื่นห้าแล้วไม่ใช่องค์เดียวนะอาจารย์แขกเห็นขายองค์ห้าหมื่นห้านี่ขายเกินยี่สิบองค์นะ
อืม
ก็คือมีการซื้อต่างกรรมต่างวาระเกินยี่สิบองค์องค์ละทีละองค์เนี่ย
ครับ
องค์ละห้าหมื่นห้าก็ยังซื้อกันอยู่เรื่อยๆนะจากประสบการณ์ของโจซือเนี่ย มีประสบการณ์อยู่เป็นจำนวนมาก พอมาออกโจซือลอยองค์รุ่นสอง เพราะว่าสมาชิกเพิ่มขึ้นสมาชิกมันตสยามเพิ่มขึ้นหน้าใหม่ๆเพิ่มขึ้นทุกคนเรียกร้องอยากได้ลอยองค์โจซือเราก็เลยออกลอยองค์โจซือรุ่นสอง
อืม
ออกมา ก็เปี้ยงเข้าไปอีกก็มีสมาชิกมาเช่ากันเยอะแยะมากมายเอาไปแขวนเนื่องจากว่า มันไม่มีหูไงมันมีแต่ลอยองค์ให้
อืม
อืม
เอาแต่ในความเป็นจริงทุกคนอยากได้หูโจซือ
ใช่
ถูกต้อง
มากกว่า
อืม
ถูกต้อง
อ่าอยากได้หูโจซือหลี่ทงปิ่นมากกว่าแต่เราเนี่ยไม่ใช่แต่สมาชิกอยากได้อาจารย์แขกก็อยากได้
ก็อยากได้
แต่ท่านน่ะไม่เคยอนุญาตให้ทำออกมา
อืม
และอย่างที่บอกถ้าท่านไม่อนุญาตเราก็จะไม่สร้าง
ไม่ทำ อืม
ค่ะ
โดยวัตถุมงคลทุกประเภทที่ออกในรายการมันตัดสยามเนี่ย
ครับ
ถ้าเราไม่ได้รับอนุญาตจากเขามาเราก็จะไม่สร้าง
ครับ
อ่าเพราะว่าเวลาใช้ไปแล้วมันก็บอกโจซือช่วยด้วย
ไม่เห็นผล
อืม
แต่เขาไม่อนุญาตแล้วเขาจะช่วยมึงได้ไงเขาก็ไม่ช่วยอยู่แล้ว
อืมใช่ใช่ใช่
อ่า คราวนี้ พอมาสถานการณ์ปีเนี้ยมันรุนแรงมากเราตั้งใจตั้งแต่ธันวาปีที่แล้วเลยถ้าใครเห็นโพสจะรู้ พยายามจะทำฮูโจซือให้ได้เพื่อให้สมาชิกเอาไปให้ได้
อืม
แล้วก็เราก็ตั้งใจว่าอยากให้สมาชิกทุกคนให้ได้ไว้ด้วยซ้ำไป
อืม
เราก็เลยพยายามทำฮูโจซือเนี่ยออกมาให้ได้แต่มันก็หนึ่งไม่ได้สองไม่ได้สามไม่ได้ จนเนี่ยล่าสุดเนี่ยเราเห็นว่าสถานการณ์ถ้าจะเป็นอย่างนี้ต่อไป สมาชิกรายการมาตัดสยามคงไม่ไหวแน่
ครับ
เราก็เลยเพียรพยายามเลยตั้งใจไว้เลยว่าเอาถ้าเกิดใครมาก็ไม่สนแล้วมันก็เหมือนแปลกนะ พี่กุ้งมาจากใต้ผบ.มณฑลมาจากใต้มา
อืมค่ะ
อืม
มาธุระคอขาดบาดตายมาก เราบอกปัดเลยบอกผมไม่ว่าง ซึ่งปกติเราไม่เคยบอกปฏิเสธพี่กุ้งเลยนะ
ใช่ใช่
เราบอกพี่กุ้งผมไม่ว่างแต่เราก็ไม่บอกว่าเราทำอะไร
อืม
อืม
อ่ามีอีกคนหนึ่งเป็นคนที่อาจารย์แขกเกรงใจเกรงใจมาก ไลน์มาสามวันติดเลยจะเข้ามาคุยธุระเราบอกว่าขอเกินเลยอาทิตย์นี้ไม่ว่าง ว่างเมื่อไหร่เดี๋ยวค่อยบอก พวกผู้ใหญ่ที่อยู่ข้างในโทรมาอาจารย์แขกมาประชุมด่วน ขอเลิกขอกันเลยพี่เจ็ดวันนี้คือพี่ห้ามตามผมเด็ดขาด
อืม
ถ้ารักกันจริงพี่ห้ามตามผมมีงานด่วน
อืม
คนทุกคนคิดว่าอาจารย์แขกต้องมีงานแบบคอขาดบาดตายทำเรื่องใหญ่รุนแรงโน่นนี่แต่ใครหารู้ไหมอาจารย์แขกนั่งทำหู
อ่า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 
นี่ถ้าใครบอกเขาถ้าพวกที่มานั่งดูหูเขาคงด่ากูกลับมา อะไรอาจารย์แขกหูแค่นี้ต้องถึงขั้นไปมาหาพี่เลยเหรอ
อ่าอ่
ใช่ใช่
อะไรเงี้ย
า
เอาไม่ต้องมากขนาดพี่เอเนี่ยโทรมายังไม่รับเบอร์โทรศัพท์พี่เอเลย
อืม
พี่เอโทรมายังไม่รับเบอร์โทรศัพท์พี่เอเลยนะตอนทำเนี่ย
อืมใช่ใช่
เราก็ไม่กล้าจะรับคือหลายๆคนโทรมาแล้วก็ไม่กล้าเพราะเราถ้ารับไปปุ๊บเดี๋ยวทำไม่ได้ไม่สำเร็จ
อ่าใช่
เราก็เลยตั้งหน้าตาทำมันให้ได้
ทำ อืม
ทำมันให้ได้เพื่อเพื่อให้หูเนี่ยมันผ่านมาให้สมาธิก็ได้ แล้วมันก็เป็นเหตุการณ์ดีที่ มันทำได้
อืม
นะแล้วก็เทปเนี่ยที่จริงเทปวันนี้จะออกไอ้ไข่เฮงพันล้านนี่บอก
ใช
อ่า
สมาชิกให้
่
อ่าบอกตรงๆเลยอืม
บอกไว้ก่อนก็ได้ ที่จริงเทปวันนี้จะต้องอัดเป็นไอ้ไข่เฮงพันล้านเป็นรูปบูชา บานใหญ่และจานมือข้างหลังทั้งหมด
ค่ะ
เป็นรูปบูชาไอ้ไข่เฮงพันล้านเพราะว่ามันบอกว่า ให้ทำมันออกมา
อืม
มันมันจะมาช่วยเหมือนกัน เราก็บอกว่า บอกบอกแจ็คเลยแจ็คมันก็เตรียมตัวจะได้ไข่ว่าแจ็คหยุดก่อนเลยแจ็ค เอาโจซือก่อน
อืม
เพราะว่าโจซือเนี่ย คิดว่าสมาชิกรายการมาตัดสยามเนี่ยเป็นลูกเป็นหลานท่านอยู่แล้วคือเป็นหลานศิษย์ลูกศิษย์ท่านอยู่แล้ว ขอปุ๊บท่านช่วยแน่แล้วมันเหมาะกับสถานการณ์ปัจจุบันนี้เลยบอกแจ็คเอาหูโจซือก่อนเพื่อให้สมาชิกเอาไปใช้ให้รอดให้ได้
ค่ะ
แล้วเราจอดในราคาปกติเลยก็คือให้ราคาที่ทุกคนเช่าได้ ก็คืออยู่ที่ผืนละ หนึ่งพัน บาท
อืมแจ้งราคาเลย
อ่า
แจ้งราคากันเลย
เออผืนละ หนึ่งพัน บาทพอให้ทุกคนเช่าได้เลย
อืม ค่ะ
ซึ่งปกติถ้าหูโจซือแบบเนี้ยโดนผืนหนึ่งขั้นต่ำ สามพัน แน่
ใช่
อ่า ถ้าลงประทับสัญญาเลือดลงไปโดน ห้าพัน แน่ แต่วันเนี้ยเราก็อยากจะลงให้เต็มที่ของเขาเลยแต่เขาก็บอกไม่ต้องลงไปก็ไม่มีผลเท่านี้คือเต็มที่ที่สุดแล้ว
ค่ะ
อืม
อ่าก็เลยเนี่ยได้มา เรียกว่าเรียกว่าเป็นผืนที่นำเลิกทุกผืนเลยก็ได้
อืม
เพราะมันเหมือนกันหมดเป็นผืนที่นำเลิกทุกผืนเลยก็ได้
อืม
อ่าก็เลยเนี่ยได้ออกมาเป็นฮูโจซือ เทวาจารย์โป๊ยเซียนโจซือหลี่ทองปิ่นให้สมาชิกเช่าได้
ค่ะ
อ่าที่ผืนละ หนึ่งพัน บาท
ถูกมาก
นี่คือ ทุกคนเช่าได้แน่
ถูกมาก
บอกเลยว่าทุกคนเช่าได้แน่ผืนละ หนึ่งพัน บาทเนี่ยแล้วก็บอกเลยว่าเอาให้ได้ เอาให้ได้เพราะว่านอกจากรายการมาตัดสยามแล้วเนี่ย
หมวยถามกี่ผืนจัน
เดี๋ยวเราจะต้องไปโพสต์ในทุกช่องทาง ของที่มีสมาชิกรายการมาตัดสยามดูที่ทั้งที่ไม่ได้ดูใน YouTube ไม่ได้ดูใน Facebook เพราะบางคนดูใน TikTok บางคนดูใน ไอ จี บางคนดูในหน้าร้านแล้วก็บางคนดูใน
อินสตาแกรม
Instagram บางคนก็ดูในเซลล์เพจคือสมาชิกรายการมาตัดสยามต้องได้ทุกคนในทุกช่อง
ค่ะ
น้องห
ทาง
จ้ะ
มวยถามน้องหมวยถามกี่ผืนครับจัน
อ่า ต้องได้ทุกทุกคนในทุกช่องทางเราก็เลยแบ่งเลยได้คนละร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบไอ้เป่าร้อยห้าสิบไอ้ก๊อฟร้อยห้าสิบไอ้หมวยร้อยห้าสิบบนร้านทุกทุกช่องทางได้ไปแค่คนละร้อยห้าสิบผืน
โอเค
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้านับรายการอยู่ตรงเนี้ยมันก็จะมีแค่เป่าก๊อฟ
ขาใหญ่
ป้า
สองขา
ไอ้โน้ตไอ้ห
โน้ต
รายการ
มวย
A
ห้าคนเท่านั้นเอง
A
ห้าคน
อ่าไอเอ
A ห้าห้าหก
ไอเอมันอยู่ใน sale page อยู่แล้ว
อ๋อห้า
เจ็ดร้อยห้าสิบ
อ่าเจ็ดร้อยห้าสิบผืนแต่ทุกคนน่ะมี เอฟ ซี เป็นของตัวเอง
อืม
เกินร้อยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละแต่ละคนเนี่ยจะมีอยู่แค่คนละร้อยห้าสิบผืน
ไม่พอ
อ่าให้รู้เลยว่ามีคนร้อยห้าสิบผืน
แบบเลี่ยมราคา หนึ่งพันสองร้อย ค่ะ
อืมแบบเริ่มราคาพันสอง
ถ้าเลี่ยมก่อนหนึ่งพันสองร้อยบาท
ครับ
อ่าใครที่ เช่าวัตถุมงคลผ่านใครคุณไปติดต่อเขาให้ได้
ครับ
อ่า
เอาจริงๆเทปเนี่ยพุทธคุณของโจซือถ้าใครเคยเป็นสมาชิกรายการมันตาสยามก็คือเรารู้อยู่แล้ว
เก่าๆนะ
พุทธคุณโจซือนะง่ายๆสั้นๆมึงอยากได้อะไรมึงขอเลย
เออ อ่าแค่นี้เองเลย
ถูก ถูกต้อง
จริงๆคือถ้าเราบอกดีทางเรื่องเงินไหมครับดีทางเรื่องโชคลาภไหมครับดีทางแคล้วคลาดไหมครับ
ใช่
นั่นแหละทุก
ใช่
ดีทางคงกระพันไหมครับดีทาง
อย่างที่คุณขอ
ใช่
เรื่องขอลูกไหมครับดีทางขจัดอุปสรรคไหมครับดีทางคดีความไหมครับ
จ้ะ อ่า
ดีทางเดินทางไหมครับ
บริวารไหม
คือที่มึงคิดได้ทั้งหมดอะขอได้หมดเลย
ขอได้หมด
อืม
อ่ะผมว่าไปเล่นการพนันได้ไหมครับได้ผมว่าไปถูกรางวัลที่หนึ่งได้ไหมครับถ้ามึงขอได้ก็ได้อ่ะ
อื
ใช่
อ่า
ถูกถูกและที่
ม
จริงๆถ้าใจเราได้ได้หมดกับองค์
และที่สำคัญเหมือนที่ถ้าอาจารย์
ใช่ใช่
นี้เลยนะ
ใช่
ใช่ใช่ใช่
ให้ใจเราได้เท่านั้นเองรับประกัน
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่
ว่าได้ จริงๆโป๊ยเซียนนี่คือ
ใช่
ชนิดว่า อ่าวันนี้ถ้าขายบ้านไม่ได้เดือนนี้ผมตายได้แน่
อืม
อืม
ขอมาแล้วร้อยเอ็ดเหยียดย่านน้ำขอไม่ได้มันขอก็รูปหล่อรุ่นสองมันขอได้
อ่า
อืมถูก
อ่ะนั่นนั่นถ้าถามว่า แล้วก็มีคำถามอีกอาจารย์ครับครูนี่แรงกว่ารูปหล่อหรือเปล่าแรงกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่านี่แหละ อ่านี่ฟังจากอาจารย์นะอาจารย์บอกแล้ว
ที่ถ้าถามว่าอาจารย์ครับระหว่างรูปหล่อรุ่นหนึ่งรุ่นสองอันไหนแรงกว่ากัน
ครู อ่า
ค่ะ
บอกเลยความแรงไม่หนีกัน
ไม่หนีกัน
อืม
อาจารย์ครับระหว่างรูปหล่อรุ่นหนึ่งรุ่นสองกับฮูนี่แรงแรงกันฮู
รุ่น หูค่ะ
ฮูมึง
หู
อืม
เช่าฮูเลย
แน่นอน
อ่านี่สมาชิกฟังจาก
และ และ
บอกเลยมึงเช่าฮูเลย
ปากอาจารย์นะอืม
และจะต้องมีคำถามแน่นอนว่าจะต้องพกติดบ้าน
หรือติดตัว
หรือติดตัวถ้าติดบ้านให้ติดตรงไหน
ถ้าสถานการณ์นี้นะ
อืม
คือที่จริงไอ้เรื่องไอ้เรื่องไอ้เรื่องที่ว่าจะให้ใช้คนเยอะๆเนี่ยจริงๆไม่ค่อยอยากพูดเลยเพราะกูว่าแค่คนละ
ค่ะ
เพจละร้อยห้าสิบผืนมันก็คงไม่พออยู่แล้วแต่ถ้าถามว่าความจำเป็นต้องใช้เนี่ย
มันไม่พออยู่แล้ว
ติดตัวไว้ก่อน
อ่าค่ะ
หนึ่งผืนมีติดตัวไว้ก่อน
ค่ะ
ถ้า ทุนทรัพย์น้อย
ครับ
ต้องการให้ทุกคนในบ้านได้เอาไปติดบ้าน
อืม
ติดไว้ตรงไหนของบ้านติดไว้กลางบ้านได้
กลางบ้าน
อืม
อ่าติดไว้กลางบ้านได้ติดไว้หน้าบ้านได้ หน้าเหนือประตูหน้าบ้านได้กลางบ้านเหนือประตูหน้าบ้านจะกันเรื่องเนี่ย คุณไสยอาถรรพ์มนต์ดำเรื่องร้ายแล้วก็ได้โชค
อืมอืม
ค่ะ
อืม
ติดไว้กลางบ้านคือคุมพลังของคนทั้งบ้านเวลาใครเดินผ่านมาไหว้ขอได้หมด
ค่ะ
อืม
แต่ถ้าพกติดตัวไปไหนก็เปรียบเสมือนมีท่านไปเลย
อ่า
อ่าก็คือแนะนำเท่านี้สามอย่างพอหน้าบ้านกลางบ้านพกติดตัว
ครับ ครับ
อ่าส่วนว่าอาจารย์ครับผมจะเอาไปไว้ไว้หลังโต๊ะทำงานผมไม่ต้องไปไว้มึงพกติดตัวดีกว่า
อืมอ่าโอเค
อ่าพกติดตัวเลยถ้าใครจะไปไว้หลังโต๊ะทำงานให้คนทำธุรกิจให้เราทำธุรกิจแล้วคนจะชนะและชนะคน
อืมอืม
มึงไม่ไปติดมึงพกเลยชนะแน่นอนคือมึงอยากได้แต่มึงขอเลย
ไม่ต้องคิด พกก็พอ ค่ะ
ครับ
อย่าว่าแต่รายการอย่าว่าแต่สมาชิกมันตะอาจารย์แขกยังขอเลยนะ
อืมจริง
กับโป๊ยเซียนนี่คือยังขอเลยนะจะบอก
ใช่
ค่ะ
ให้
จ้ะ
อาจารย์แขกมีปัญหาเรื่องที่ดิน
ใช่เนี่ยแหละ
แม่งโกงมันโกงกูไป
เนี่ยแหละ
หลายล้านบอกเลยนะด้วยความใจดีของอาจารย์แขกโดนโกงเป็นร้อยกว่าล้าน
ครับ อืม
ว่าชิบหายถ้ามึงโกงแบบนี้เดี๋ยวกูมีปัญหาแน่เลย
อืม
นึกนึกถึงใครไม่ออกแล้วกูไปดูฮวงจุ้ยบ้านโอ้ชิบหายกูมีปัญหาเรื่องนี้ของบ้านกูรีบทำบ้านก่อนเลย
อืม
พอทำเสร็จปุ๊บ
อืม
คนเดียวที่กูนึกถึงเลย โจซือ
อืม
กูจุดธูปหน้าบ้านเลย
อืม
เอารูปหล่อลอยองค์ไปไปมาแขวนคอแล้วกูจุดธูปหน้าบ้านตั้งโต๊ะจุดธูปบอกเนี่ย มันสุดวิสัยแล้ว ถ้าคนนี้ไม่กลับมาเคลียร์เรื่องที่นะผม มีปัญหาแน่เลยร้อยกว่าล้านตอนนี้ติดขัดแน่
อืม
ครับ
ถ้าเสียเงินร้อยกว่าล้านตอนนี้มีปัญหาแน่
ครับ
อ่า ถ้าเสียสักห้าหกสิบล้านยังพอได้ถ้าร้อยกว่าล้านตอนนี้มีปัญหาแน่
อืม
เช้าวันรุ่งขึ้นนี่เรื่องจริงไม่มีตาแหล่เช้าวันรุ่งขึ้นมีคนมาบอกเป็นผู้ใหญ่มาจารย์มีปัญหากับคนนี้อยู่เรื่องที่ดินนะใช่เดี๋ยวผมเรียกมาจัดการเองโอ้โหเรียบร้อยจบเลย
อืม ใช่เขาเกรงใจ
พอจบเรียบร้อยเสร็จตูปุ๊บคืนนั้นน่ะมาเลยช่วยแล้วนะ
มันในนิมิตเหรอโอ้โห
มาบอกกูอย่างนี้เลยบอกช่วยแล้วนะ นะ
อืม
คือมายืนยันเลยว่าคนที่ช่วยเรื่องนี้คือเขาอ่ะเขามาเลยโจซือที่มาด้วยตัวเองเลย
คือเขาเอ่อ ท่านมาเอง อืมอืมอืม
ช่วยแล้วนะ
อืม
อ่าเรื่องนี้นะกูพูดตรงๆนะเรื่องเนี้ย กูเคยไปนอนที่อ่าเขาใหญ่โคราช
ครับ
อ่าเจ้าพ่อเขาใหญ่โคราช เขาก็บอกเลยเรื่องหนึ่งเรื่องสองเรื่องสามเจ้าพ่อเขาใหญ่โคราชเนี่ยอ่า เรื่องหนึ่งเรื่องสองเรื่องสามเนี่ยเขาช่วย
อืม
อืม
ไม่มีปัญหาแต่เรื่องเนี้ยเขาไม่ช่วย
อืม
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 วันหน้ากูจะมีปัญหากับที่ดินผืนเนี่ยเขาไม่ช่วยเขาพูดอย่างนี้เลย
อืม
ว่าอาชีพหายแล้วถ้าเขาไม่ช่วยที่กูปัญหาแน่เลย
เขาบอกอาจารย์เลยว่าเขาไม่ช่วย อืมอืม
แล้วก็เรื่องเนี้ยผ่านมาสี่ปีกูก็คิดว่าไม่มีอะไรแล้ว
อืม มันกลับมา
แม่งมีปัญหาจริง
อ่ามันกลับมา
อืม
อ่าขนาดเจ้าพ่อเขาใหญ่ที่โคราชอะกูขออะไรไม่มีไม่ช่วยนะ
อืมยังไม่ช่วย
แต่เรื่องเนี้ยแกบอกแกไม่ช่วย
อืม
แกบอกว่ากูผูกเอาไว้ต้องไปแก้เอาเองเอ๊ะอะไรวะ
อืม
มันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะผ่านมาสี่ปี
อืม ครับ
มามีปัญหาจริงๆ
อืม
กูก็ขอกับโจซือเลยเพราะกูถือว่าเป็นเทวาอาจารย์ที่แบบ
ค่ะ
อ่าอ่า
เราเคารพที่สุด
คือเทพเกี่ยวกับเรื่องดินอยู่ไง
อ่าอ่าอ่า
ค่ะ
เทพที่อยู่กับ วิญญาณสิ่งมีชีวิตเทพดินก็เทพมัคคาที่คุม คุมมนุษย์อ่ะ
ค่ะ
ครับ
ไปถึงก็ขอโจซือเลยเการูปหล่อรูปหล่อมามามาใส่คอเลี่ยมทองแล้วยังอยู่เออไม่ได้ใส่ลงมาว่าจะเอามาให้ดูเลี่ยมทองอย่างดีเลยตลับหกหมื่นกว่าบาทอ่ะ
จ้ะ
กูบอกว่าเนี่ยแต่ตอนนั้นกูไม่ได้ใส่เลี่ยมไม่ได้ใส่ตลับทองนะ
ค่ะ
กูใส่แค่เลี่ยมพลาสติก <laughs> บอกก็เนี่ยถ้ากูผ่าเรื่องเนี่ยเดี๋ยวกูจะเลี่ยมทองเก็บไว้เลย
อืม
โอ้เดี๋ยวกูจะเก็บเลี่ยมทองเก็บไว้ เช้าวันรุ่งขึ้นเนี่ยโทรมาอาจารย์มีปัญหากับคนนี้มาเดี๋ยวผมจัดการให้เดี๋ยวถ้าคุยกับมันไม่รู้เรื่องเดี๋ยวผมยิงแม่งเลยบอกเฮ้ย ไม่ทักไม่ดีมั่งไปไปยิงมันเลยเรียกมาคุยกันดีกว่า เดี๋ยวผมจัดการอาจารย์นะคุยไม่รู้เรื่องเดี๋ยวผมยิงแม่งเลยบอกเฮ้ยไม่เอาไม่เอาคือสไตล์เราที่เราไม่ใช่นักเลง
ไปนีประนอม
ใช่ใช่ใช่
มึงอย่าไปเห็นว่ากูไปสามร้อยแล้วกูเป็นนักเลงไม่ใช่
<laughs> ตอนนี้เป็นอาจารย์อาจารย์อาจารย์แขกสามร้อย
อ่า อ่าไม่ใช่ไม่ใช่แบบนั้น
<laughs> โอ้ยอาจารย์แขกลืมสอนอาจารย์แขกสามร้อย
คือเราเป็นคนที่มีเหตุผลคุยกันรู้เรื่อง ถ้าไปถึงปุ๊บเขาจัดการเจ็ดวันเดียวจบเรื่องนั้นวันเดียวจริงๆแล้วจบเลย
อืม
บอกโห พอตกกลางคืนปุ๊บก็บอกช่วยแล้วนะแล้วเขาก็ไปมาบอกแค่ว่าช่วยแล้วนะแล้วเขาก็ไป คือที่พูดเนี่ย เพราะว่ามันเป็นสถานการณ์นี้จริงๆคือมองว่ามันเป็นวัตถุมงคลที่พาสมาชิกรอดได้จริงๆ
อืม ครับ
ค่ะ
ก็เลยออกมาให้สมาชิกเช่า
อ่ะ
จ้ะ
ส่วนส่วนสมาชิกที่เข้ามาข้างหลังเนี่ยที่มาถามว่าครูกับรูปหล่อเนี่ยอาจารย์พูดไปแล้วนะรุ่น
อ่า
อ่ะเดี๋ยวย้อนเทปเอาค่ะ
หนึ่ง รุ่นหนึ่งรุ่นสองแรงพอๆกัน
ใช่แล้ว
อ่า
แต่ถ้าเป็นฮูอาจารย์บอกแรงกว่าแน่นอนอ่า
หูแรงกว่า
หูแรงสุดค่ะ
ฟังจากปากอาจารย์หรือว่าย้อนเทปดูได้นะ
หูแรงกว่า
จ้ะ
ครับโอเค
หูแรงกว่า อ่ะสรุปวันนี้ก่อนวันนี้ก็คือหูเทวาอาจารย์โป๊ยเซียนโจซือหลี่ตงปิ่น
อ่าครับ อ่าครับ
อ่าเป็นผืนที่มีลงประทับอย่างเดียว
อืม
ค่ะ
อ่าก็พุทธคุณก็คือนำเลิกล้วนๆเลย
อืม
อืม
ผืนละ หนึ่งพัน บาท
ครับถูกมากถูกจริง
อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็เท่านี้ทุกคนก็ไปล่าหูกันให้ได้
ๆครับ
อ่าแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่เทปหน้า
ครับผม
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ